ก็มา
ซื้อปุ๋ย
ซื้อปุ๋ยนะครับที่ลุงลุงสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
<laughs>
<laughs> หล่อเหมือนเดิมนะ นะ
รอเหมือนเดิม
หล่อเหมือนเดิมรอแล้วรอเก่าอีก
<laughs> เออจะปิดได้ยังนี่ใกล้จะปิดยังตอนนี้ก็จะสี่โมงแล้วเนาะ
ยัง ยังคือ
ว่าจะมาซื้อปุ๋ยปุ๋ยคอกปุ๋ยคอก
มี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 
ปุ๋ยคอกมีไหมถุงใหญ่เนาะ
มี
นี่นะครับผมนี่ก็จะเป็นร้านลุงที่ผมรู้จักนะครับ มีต้นบอนสีไหม
ไม่รู้ว่า
นี่นะครับผมก็จะพาไปดูต้นบอนสีนะครับผมของลุงนะครับ ที่ลุงขายอยู่ตรงหน้าถนนนะครับผม นี่นะครับ
เออเราแบบซ้ายเออเออเออ
มาแนะนำหน่อยมาแนะนำเพื่อนๆหน่อย
เออ
วันนี้จะมาซื้อปุ๋ยเนาะถุงใหญ่
เออเออ
อันนี้ต้นอะไรอันนี้พันธุ์อะไรลุง
ไอ้สีสีปาด
สีปาดอันนี้ต้นเท่าไหร่
สามร้อยเก้าสิบ
สามร้อยเก้าสิบ อืมนี่นะครับผม สามร้อยเก้าสิบนะครับเพื่อนๆต้นเล็กๆเท่านี้นะครับผม
วางตังดู
นี่นะครับราคาบอนสีก็ยังไม่ตกนะครับอันนี้อิเหนาเนาะ
อันนั้นไอ้หกหลง
อ๋อฮอกหลงนะครับผมอันนี้ฮอกหลงนะครับผมพูดผิดนะครับผม นี่ก็จะเป็นฮอกหลงนะครับแล้วก็
หลง เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ราคาเท่าไหร่ครับ
สามร้อยแปดสิบบาท
สามร้อยแปดสิบนะครับผมนี่ก็จะเป็นลุงเจ้าของร้านนะครับผมวันนี้มาโปรโมทลุง
เออ
<laughs> มาโปรโมทร้านลุงนะครับผมนี่นะครับมาบุกถึงที่เลยนะครับผมวันนี้
เออ
อ่าลุงลุง แต่ตอนนี้ชื่อว่าอะไรครับผมนี่ลุง
เออหยาด
หยาดฝนนะครับผม
หยาด
หกร้อยห้าสิบนะครับผมนี่นะครับเพื่อนๆ โอ้โหราคาไม่ตกจริงๆนะครับผมแต่ละต้นนี่นะครับ เอาง่ายๆเลยนะครับผมต้นนี้ก็สามร้อยนะครับผม
อืม
ครับ อันนี้ชื่อว่าอะไรลุงเนี่ย หนุมานนะครับผมอมพระพลานะครับ
อนุมานอุมพา
อืมหนุมานอมพระพลานะครับผมต้นสวยมากๆเลยนะครับ โอ้โหมีทุกอย่างเลยลุง คือลุงไปรับมาจากไหนครับลุงเนี่ย
ฮะ
ไปรับมาจากไหน
รับมาจากกรุงเทพบ้างสองซื้อทางไลน์บ้างแล้วก็สะสมมาที่บ้านด้วย
กรุงเทพ สะสมไว้ที่บ้านด้วยนะครับผมตอนนี้เอ่อพี่ขวัญก็
เออ
ลูกสาวก็ พี่สาวเนาะโอ้ยน้องน้องน้องสาวเนาะน้องสาวของป้าใช่ไหม
อ่า
ก็ขายอยู่ใช่ไหม
ใช่
ขายออนไลน์ใช่ไหม
ใช่
ขายดีไหมลุง
ก็ขายจนไม่มีไม้จะขายแล้ว
แล้ว <laughs> คือเพาะไม่ทัน
<laughs> ใช่
<laughs> คือเพาะไม่ทันนั่นเองนะครับเพื่อนๆเออนี่นะครับผมขายดีจริงๆนะครับว่าแต่ขายทางอินเทอร์เน็ตขายไวเนาะ
ขาย เขา เขาเป็นไงอะ ขายไวเขาขายเน็ตไง
อืม ขายไวคนสั่งเยอะ
ลงลงขายลงขายอย่างนี้มันแล้วแต่แล้วแต่คนจะมาลง
อืมแล้วแล้วแต่คนจะมาไอ้นั่นเขาเลื่อนเลื่อนเลื่อนดูแล้วก็เขาถูกใจเขาก็ซื้อเลยเนาะ
อ่า ซื้อแล้วก็จัดการส่งเลย
อันนี้ก็ช้าหน่อยเพราะว่าต้องรอคนเข้ามา
ใช่
เพราะเราไม่ได้เอาไปตั้งโชว์ข้างหน้า
อ่า
นี่นะครับอันนี้ก็จะเป็นต้นใหญ่นะครับผม อืมเป็นต้นใหญ่เนาะอันนี้พันธุ์อะไรครับลุงตัวนี้
หนุมาน
หนุมานนะครับ
หนุมานพระพาอะไรเนี่ย
อ๋ออันนี้อันนี้เวลามันโตใช่ไหม
เออเนี่ย
นี่นะครับผมราคาก็ยังไม่ตกนะครับอยู่ที่พันสองนะครับเพื่อน
อ่ะ พันสอง สูงประมาณสี่สิบเซนเนี่ย
ๆสูงสี่สิบเซนได้ต้องวัดความสูงด้วยใช่ไหม ความสูงความใหญ่นะครับผมใบใหญ่นะครับนี่นะครับ ใบใหญ่ไม่ใหญ่นะครับเพื่อนๆ ราคาก็ยังไม่ตกนะครับผม อันนี้ก็ เหมือนกันฮกหลง
เออแล้วฮกหลง
นี่ครับฮกหลงนี่ใบสวยเนาะสีชมพูเนาะ
แล้วสวย
ผมอยากได้สักต้นอยู่นะครับผม แต่ว่าผมมีแล้วแหละฮกหลงนะครับแต่ว่าก็ยังไม่ได้ขยายพันธุ์ เนาะลุงขยายพันธุ์แบบไหนลุงนี่ลุงขยายเองหรือเปล่าไม่ได้ขยายเองเลย
ขยายเองก็แบะหัวตัดนั่นเลย
ผ่าหัว
ถ้าไม้มันไม่ค่อยแพงก็ นั่นหัวเอาแกะตัดหัวแบ่งไม้แพงเขาก็ผ่าเขาก็นั่น
พันสองครับผมยังไม่มีไอ้ใบอ่าอะไรนะที่ต้นละสามพันอ่ะลุง
ชายชนน่ะนะ
ต้นอะไรนะเออ
ชายชายชนสายนางไหมชายชน
นางไหมชายชนนะครับผม อันนี้
มันหมดมันหมด
อืมอันนี้ต้นเท่าไหร่ครับลุงนี่ นี่นะครับผมกำลังฮิตเลยนะครับตอนนี้ผมไปบ้านใครหรือว่าไปช่องไหนนะครับก็จะเห็นพันธุ์นี้นะครับเพื่อนๆนี่นะครับถ้าใครเล่นบอนสีนะครับต้องมีพันธุ์นี้นะครับเพื่อนๆนี่นะครับ อันนี้ชื่อว่า
อีเหนาคุณเหนาคุณเหนา
คุณเหนานะครับผม
อีเหนาแหละ
นี่นะครับนี่ต้นเท่าไหร่ครับลุง
สี่ร้อยห้าสิบ
สี่ร้อยห้าสิบ โอ้โห นี่นะครับผมมีต้นเล็กไหมลุงต้นเล็ก
ต้นเล็ก
ต้นเล็กมีไหมต้นเล็กนะครับผมไปดูต้นเล็กว่าราคาเท่าไหร่เนาะ
นี่
อันนี้เท่าไหร่
นี่มันเขียนว่าเนี่ย
สองร้อย อืมอันนี้เวลามันโตมาก็จะเป็นเหมือนกัน
เป็นเหมือนตัวนั้นแหละ
อืมเดี๋ยวถ้ายังไงผมเอาต้นนี้เนาะลุงเนาะ
อ่า
เอาต้นนี้แหละนะครับ
เพราะมัน
เดี๋ยวผมไปดูนะครับผมว่ามีพันธุ์อะไรบ้างนะครับที่จริงมาก็จะมาอุดหนุนลุงเนาะ จะมาอุดหนุนลุงอันนั้นต้นอะไร อืมอันนั้นต้นเท่าไหร่ลุงนั่นน่ะ
แล้วขายอยู่สองร้อยหกสิบบาท
เอาห้าสิบไป
ฮะ
ห้าสิบ
สองร้อยหกสิบ
สองร้อยหกสิบ <laughs> ก็ยังลดไม่ลดนะครับผมยังยังยังอยู่ที่หกสิบ
ไอ้ตัวนั้นสองร้อยยี่สิบบาทเนี่ยข้างหลังข้างหลัง
อ๋อไหน นี่นะครับ
ข้างหลังนั่นแหละ
ไหนไหนมาดูหน่อย
นั่นแหละไอ้สวยไม้ไม้มันแต่มันเป็นอันนี้ไม้เป็นกือไงตัวนี้ไม้เป็นกอ
อ ม นี่สวยนะครับ อืมอันนี้เป็นกอเนาะ
อันนี้มันเป็นกอ
นี่ก็สวยนะครับผมอันนี้เป็นกอเนาะ
สองร้อยยี่สิบบาทสูง
อันนี้สองร้อยยี่สิบ
สูงประมาณสามสิบเซน
อื วัดความสูงด้วย
แล้วมันแตกกอแตกหลอดแตกอะไรเป็นกอแล้วเนี่ยห้า
นี่เราแยกหน่อแยกกอได้ใช่ไหมลุง
เลี้ยงไปเลี้ยงสักพักก่อนถึงค่อยแยก
อื มนะครับผม เดี๋ยวก็จะอุดหนุนลุงนะครับผมวันนี้เตรียมตัวมาอุดหนุนลุงโดยเฉพาะเลยนะครับผมนี่ลุงเจ้าของร้านนะเปิดหน้าหน่อยเปิดหน้าหน่อย
<laughs>
เออโชว์ความหล่อหน่อย
อืม
เดี๋ยวนะครับ
<laughs>
ถ้าใครผ่านทางนี้นะครับอยู่ตรงประปาบ้านฉางนะครับผมจังหวัดระยองนะครับก็อย่าลืมแวะมาอุดหนุนลุงด้วยนะครับผมลุง
ร้านบ้านต้นไม้
ร้านร้านอะไรลุง
ร้านบ้านต้นไม้
เบอร์โทร
ศูนย์แปดห้าศูนย์เก้าหกสามสี่หกหนึ่ง
โอเคครับผมสั่งซื้อได้นะครับผมนี่นะครับต้นบอนสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับเพื่อนๆครับผมราคาค่อยว่ากันเนาะถูกใจยังไงลุงลดให้นะครับผม
ใช่
ลดได้กี่เปอร์เซ็นต์
ฮะ
ถ้ามาตามเบอร์โทรนี้ลดได้กี่เปอร์เซ็นต์ลุง
กี่เปอร์เซ็นต์
เอ่อลดได้ให้ให้ลดยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
โอเคเอาไปเลยยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับเพื่อนๆถ้าใครผ่านมาทางนี้นะครับเนี่ยต้นไม้เยอะนะครับผมมีต้นทุเรียนต้นเงาะต้นอ่าอะไรอ่ะลำไยนะครับผมแล้วก็ทุเรียนทุกสายพันธุ์นะครับผมแล้วก็มีต้นไม้นานาชนิดนะครับผมโน่น
เออ มะกรูดมะนาว
มะนาวนะครับผมมีเยอะนะครับผมมะกรูดมะนาวฝรั่งส้มโอนะครับผมแล้วก็กล้วยไม้ต่างๆพันธุ์ต่างๆนะครับปุ๋ยมีทุกชนิดนะครับผมแต่แมวแมวไม่ต้องซื้อนะแมว
มะนาวฝรั่ง
<laughs> แมวของแมวของลุงกระถางสวยๆนะครับผมกระถางก็มีนะครับนี่อันนี้พันธุ์อะไรลุงนี่
ภูสลุ
อะไรนะ
ภูสลุ
ไอ้สลุสลุนี่
ภูสลุ
ภูสลุอ๋อดูจากใบก็น่าจะคล้ายๆสลุนี่คล้ายๆใบทะลุอะไรประมาณนี้เนาะ
ประมาณนั้น
<laughs> คือใบมันมันมันทะลุอ่ะลุง <laughs> โอเคครับผมนี่นะครับเดี๋ยวผมก็จะดูนะครับผมว่าโอ้ต้นนี้อ่ะผมเห็นเขาไปขุดเอาเนาะเนี่ยสวยมากๆเลยนะครับผมมีอยู่หลังบ้านผมเนาะอืมเนี่ยเนี่ยต้นนี้ก็จะเป็นต้นไม้ประดับอีกต้นหนึ่งนะครับแต่ก็ดูปุ๋ยด้วยนะครับผมวันนี้ปุ๋ยถุงเท่าไหร่ลุงนี่ลุง
ตัวนั้นสี่สิบบาท
อันนี้สี่สิบบาท
ตัวนั้นยี่สิบบาท
อันไหนยี่สิบอันอันนี้ยี่สิบอืมเอานี่ยี่สิบเอาเอานี่ยี่สิบนะครับแล้วก็เอาอะไรอีกแล้วก็ไปเอาต้นไม้เนาะนะครับผมไปดูต้นไม้ก่อนไปต้นไม้ที่เราจะเอานะครับผมเอาปุ๋ยคอกถุงหนึ่งถุงใหญ่นะลุงปุ๋ยคอกถุงใหญ่ถุงหนึ่งครับแล้วก็เอาต้นไหนดีเอาต้นนี้เนาะต้นนี้ลุงน่าจะลดให้อยู่นะครับผมกับต้นนี้เนาะสองต้นเนาะต้นนี้ต้นหนึ่งเดี๋ยวมันไปแตกเดี๋ยวแตกใบนะครับเอาต้นนี้ต้นหนึ่งนะครับแล้วก็เอานี้ต้นหนึ่งเนาะ
อันนั้นยี่สิบบาท
เอาไปสองต้นนะครับผมนี่นะครับที่เราจะ ซื้อไปนะครับ แล้วก็ เอาแค่นี้ก่อนเนาะแล้วก็ปุ๋ยถุงหนึ่งนะครับผม ลงมาแล้วนะครับ โอ้ผมจะไปไหวไหมลุงปุ๋ยมันมันเปียกหรือเปล่า
ฮะ ไม่เปียก
อ๋อไม่ไม่เปียกแต่มันหนักใช่ไหม
มันมันเต็มกระสอบอ่ะ
โอเคกระสอบเท่าไหร่
แปดสิบบาท
แปดสิบนะครับผมถุงนี้แปดสิบเนาะโอ้แต่หนักมากมากเลยอ่ะรถผมจะไปไหวไหม
ฮะ
รถผมจะไปไหวไหม
เออ ไม่นานหรอก
ไม่หนักเนาะ
อืมทำให้ปุ๋ยละเอียด
มอเตอร์ไซค์นะไปไหวไหม ไหวโอเค นี่แหละ แล้วก็ อ่า
ไม่เอาถุงเล็กไปล่ะ
ถุงเล็กมันไม่พอผมแปลงแปลงสวนผมมันจะแปลงใหญ่หน่อยนิดนึง แล้วก็ เอาเอ่อ เอาอะไรนะขุยมะพร้าวเนาะขุยมะพร้าวถุงหนึ่ง เอาไปตอนกิ่งมะม่วงเนาะ
ถุงใหญ่ถุงเล็ก
ถุงเล็ก เอามา อันนี้คนจองเหรอเจ้ากรุงไกลเนี่ย
เขาเอาแล้วใส่ถุงใส่ถุงเขาเขาฝากไว้
อ๋อนี่เขาเขาซื้อแล้วนะครับผมต้นเท่าไหร่ครับผมเจ้ากรุงไกลเนี่ย
อ่า สองร้อยห้าสิบ
ฮะ ฮัลโหล อ่า ไอ้นั่นไอ้ เอาไหมอ่ะ แล้วก็ไปเลือกอยู่นะครับ ก็จะเอาไป ตอนกิ่งมะม่วงนะครับเพื่อนๆ อืมเอาถุงนั่นแหละอันนี้เขาก็ซื้อแล้วเนาะ ครับผมแล้วก็ต้นนี้เนาะต้นหนึ่งอันนี้ต้นอะไรก็ไม่รู้นะครับผมเดี๋ยวอ่านชื่อให้ดูนะครับ
เล็กกว่านี้ไม่มีเหรอลุง
นะ
เล็กกว่านี้ไม่มีละ
นี่เล็ก
อันนี้ถุงเท่าไหร่ถุงละยี่สิบป่ะลุง ใช่ไหม
ยี่สิบบาท
อันต้นนี้เท่าไหร่นี่ที่เขาไป
สองร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบนะครับผม ราคาก็ ถือว่ายังอยู่ได้นะครับผมเพื่อนๆคนที่เล่นบอนสีอยู่นะครับราคาก็ยังไม่ตกนะครับ แต่ลุงก็มา ดูที่ร้านลุงอีกทีนึงนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นต้นใหญ่นะครับของเขานะครับ
ไม้โชว์หัว
โอเคครับ แล้วเรามาคุยราคานี้กันลุง อันนี้เท่าไหร่ลุงนี่เท่าไหร่
อย่านะอย่านะผล
ครับ อันนี้
สองสองร้อย
สองร้อย
ที่เหนาที่เหนา
อีเหนาสองร้อยนะครับผมแล้วก็อันนี้เท่าไหร่
สองร้อยยี่สิบ
อ๋อสองร้อยยี่สิบนะครับผมผมเอา นี่แหละ สองต้นนะครับแล้วก็ราคา
อืม อืม
ราคาเท่าไหร่ก็ว่ามานะครับผมแล้วก็ปุ๋ยเท่าไหร่ลุงปุ๋ย
ปุ๋ยแปดสิบบาท
ปุ๋ยแปดสิบอ้าวบวกมาเลย
ตอนนี้สองร้อยเท่าไหร่สองร้อย
อ่า
สองร้อยยี่สิบอ่ะ
อ่าสองร้อยยี่สิบ
เฮ้ย สองร้อยยี่สามร้อยดิสามร้อยยี่สิบเฮ้ยสี่ร้อย
อ่าสองร้อย อืม
สี่ร้อยยี่สิบ
อ่า อ่าปุ๋ยอีก
สี่ร้อยยี่สิบคือไว้ห้าร้อย
เป็นห้าร้อย
ห้าร้อยห้าร้อยยี่สิบบาท
ห้าร้อยแล้วก็ เอออะไรอีก
หมดแล้วเนี่ย
หมดยัง
หมดแล้ว
<laughs> ลุงบอกหมดแล้วเอาปุ๋ยนี่ไงปุ๋ยนี่
ห้าร้อยยี่สิบ
เออ
ห้าร้อยสี่สิบบาท
วิ ฮะ
ห้าร้อยสี่สิบบาท
ห้าร้อยสี่สิบอ่ะแล้วก็อะไรอีก แล้วก็ขุยมะพร้าวมีไหม
รวมมาแล้วรวมมาแล้ว
อ๋อรวมไปแล้วโอเคห้าร้อยสี่สิบโอเคนะครับผมก็จะจ่ายตังค์ลุงนะครับวันนี้นะครับก็
<laughs>
ได้มาอุดหนุนลุงนะครับผมโอเคครับผมเพื่อนๆคลิปนี้ผมก็พอแค่นี้ก่อนนะครับผมอ้าวลุงสวัสดี เอฟ ซี หน่อย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ครับครับครับ